ฮัลโหลครับเอาข้างนอกกันในศาลาครับขั้นตอนต้องไปทำที่ศาสนาครับ เตรียมตัวครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปุชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปุชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตัง อุโปสทังยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต ติสลเนระสหะ อัตถังคสามนาคตังอุโปสทังยาจามา
อ้าวต่อจากนี้ไปพากันตั้งใจสมาทานศีลโดยว่าตามบทบาลีไปโดยลำดับแล้วตั้งเจตนาว่าเราจะงดเว้นไปตามองค์ศีลนั้นๆเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของพวกเราท่านทั้งหลายสืบต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉาม
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ธัมมังสรณังคัจฉาม
สังิฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉาม
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะคมนังนิธิตัง
สาธุมะพันเต
ปาโนติปาตา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
อาทินาทานังเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
กาเมสมิชฌาจารามเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาดาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมจะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ นัจจะกีตวาดิตะวิโสกทัสนะมาราคันทะวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปดานิอเจกังรตินดิวังอุโบสถวะเสนะสาธุกังรักขิตมานิ สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภกสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังเวโส
ุ
ทะเย
สาธุ
วันนี้ก็เป็นวันพระ15 ค่ำอีกวันหนึ่ง มันเป็นวัน พระพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเป็นประเพณี ทั่วไป พอถึงวันพระ พวกเราก็ได้มาสมาทานศีลมาชำระกายวาจาของเราด้วยศีล ด้วยการตรวจสอบดูว่า วันศีลที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงวันศีลนี้ เรามีความขัดตกบกพร่องในองค์ของศีลมากน้อยขนาดไหน การตรวจสอบตัวของเราเอง เราก็ไม่ได้ตรวจสอบเพื่อจะตำหนิติเตียนตัวของเราเองการตำหนิติเตียนนั้นไม่ดีทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะตำหนิติเตียนใครหรือตำหนิติเตียนตัวเราเองมันก็เป็นของไม่ดีทั้งนั้นแต่การที่ตรวจสอบดูเราตรวจสอบดูเพื่อจะแก้ไขเพื่อจะชำระ ไม่ใช่ตรวจสอบเพื่อจะตำหนิติเตียน เพราะฉะนั้นเมื่อเรา ย้อนเข้ามาตรวจสอบดูว่าวันพระที่ครั้งที่แล้วจนกระทั่งมาถึงวันพระนี้ เรามีความบริสุทธิ์มากน้อยขนาดไหนในองค์ของศีล ถ้าเรายังมีข้อขัดตกบกพร่องส่วนใดเราเห็นแล้วเราจะมาแก้ไขมาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ถ้าเราตรวจสอบแล้ว เห็นว่าองค์ของศีลของเราดีแล้วบริสุทธิ์ดีแล้ว เราก็จะยังคงจะรักษาให้มั่นคงให้บริสุทธิ์อย่างนั้นตลอดไป เพราะ อานุภาพของศีลอานิสงส์ของศีลนั่นนะ มันไม่ธรรมดาเลยดังท้ายของศีลที่ท่านกล่าวไว้ว่าสีเลนะสุคติงยันติ บุคคลที่จะเข้าไปถึงสุคติได้มีความสุขอย่างสมบูรณ์ได้ก็ด้วยอำนาจแห่งศีล สีเลนะโภคสัมปทา เมื่อพื้นฐานของการรักษาศีลของเรามีความสุขแล้ว ในการดำรงชีวิตอยู่ในหมู่ในคณะอยู่ในครอบครัวของเราเรามีความสุขความอบอุ่นแล้ว การที่เราจะไปขวนขวายแสวงหาลาภสักการะมา สู่ชีวิตเราเองสู่ครอบครัวของเราเองสู่วงงานของเราเองซึ่งมีความร่มเย็นเป็นสุขด้วยอำนาจของศีลนั้นแล้วเราก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะไปขวนขวายแสวงหามา ผลที่สุดเราก็จะมีฐานะที่เป็นปึกแผ่นแน่นหนามั่นคงมีความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวก็สมบูรณ์ในวงงานของเราก็สมบูรณ์ในสังคมเราก็สมบูรณ์ก็ด้วยอำนาจแห่งศีลท่านจึงกล่าวไว้ว่าสีเลนะโภคสัมปทา คนที่จะมีความสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์สมบัติก็ได้ด้วยอำนาจแห่งศีล เมื่อเราดำรงชีวิตเรามีความสุขเรามีโภคทรัพย์สมบัติเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวหรือเป็นหลักประกันในการดำรงชีวิตของเราเราไม่มีความกังวลในความกินอยู่ในความเป็นอยู่ในความเป็นไปอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะพื้นฐานของเรามีความสุขมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สมบัติเงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ต่างๆทั้งหลาย พอเราจะละวางจากภาระหน้าที่การงานทั้งหลายเหล่านั้นมาเป็นครั้งเป็นคราวหรือห่างออกจากสังคมออกจากวงงานออกจากครอบครัวเราเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อจะมุ่งหน้าเข้าไปศึกษาประพฤติปฏิบัติธรรมตามการตามโอกาสอันเหมาะอันควรเราก็ไปได้อย่างไม่มีความกังวลอะไรต่ออะไรเราก็เมื่อเราไม่มีความกังวลในการไปเราไปได้ด้วยความตั้งอกตั้งใจเราไปด้วยความเบิกบานความผ่องใสด้วยความสุข เราก็ไปประพฤติปฏิบัติไปอบรมไปศึกษาข้ออรรถข้อธรรมก็เป็นการปฏิบัติสะสมเข้าไปเรื่อยสะสมเข้าไปเรื่อยจนกระทั่งเรามีความสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติเอาจริงเอาจังจนกระทั่งมาชำระจิตใจของเราเองได้ด้วยศีลสมาธิปัญญานี่แหละท่านจึงบอกว่าสีเลนะนิพพุติยันติแม้พระนิพพานก็ยังมีศีลเป็นเส้นทางแห่งการไปสู่พระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นพวกเราเมื่อพวกเราทุกท่านทุกคนพากันหนักแน่นมั่นคงอยู่ในองค์ของศีลแล้วไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปด ศีล10ศีล227มันก็ล้วนแต่มีจุดหมายปลายทางอันเดียวกันที่สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติด้วยกันทั้งนั้นไม่มีแตกต่างกันที่ท่านแยกแยะ เป็นระดับของศีลแตกต่างกันนั้นท่านก็แยกแยะเพื่อให้พอเหมาะพอควรในสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนเช่นว่าผู้ที่ยังอยู่ในฐานะ ของการครองเรือนยังมีครอบครัวจะต้องรับผิดชอบมีหน้าที่การงานจะต้องดูแลมีลูกมีหลานมี เกลือญาติมีอะไรต่ออะไรที่เราจะต้องดูแลที่ต้องบริหารไปท่านก็ตั้งไว้ให้เหมาะให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีลห้า แต่บุคคลใดที่สามารถละวางภาระหน้าที่ต่างๆทั้งหลายของตนออกมาเป็นครั้งเป็นคราวเพื่อมาศึกษามาประพฤติปฏิบัติทำให้มากยิ่งขึ้นไปท่านก็วางไว้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีลแปด หรือบุคคลใดที่สามารถถอยหลังวางภาระหน้าที่วางสังคม วางครอบครัวได้อย่างเด็ดขาดเข้ามาสู่สภาพความเป็นนักบวชท่านก็วางไว้ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในระดับศีล10ศีล227นี่แหละ ศีลที่แตกต่างกันก็เพราะอยู่ให้พอเหมาะพอควรอยู่ในสภาพฐานะของแต่ละท่านแต่ละคนซึ่งมีสภาพฐานะมีความพร้อมไม่เหมือนกันท่านก็วางไว้แยกแยะให้มันพอเหมาะพอควรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเราพากันมุ่งหน้าในการรักษาศีลมันก็จะเป็นการปูพื้นฐานให้พวกเราเข้าไปสู่สมาธิสู่ปัญญาต่อไป เมื่อต่อไปเรา มีการประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของเราจนกระทั่งเป็นสมาธิมีความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเป็นเครื่องคุ้มครองปกปักรักษาจิตใจของเราแล้วการดำรงชีวิตของพวกเราแม้สภาพแวดล้อมของเราจะมีอยู่โดยปกติของมันคือโลกธรรมไม่ว่าจะได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้สรรเสริญได้นินทาได้สุขได้ทุกข์แต่สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถมาครอบงำจิตใจของเราได้อีกต่อไป เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วจิตใจมีความเป็นปกติที่ตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงเราออกไปเกี่ยวข้องกับทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบนี่แหละคือเรียกว่าปัญญาพอเราการดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่า จะทางโลกหรือทางธรรมก็ตามถ้าเรามีปัญญาคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตคู่เคียงกับการแก้ไขชำระปัดเป่าปัญหาทุกสิ่งทุกประการก็จะหลุดล่วงไปจากชีวิตของพวกเราเราก็จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตทางโลกเราก็จะมีความเจริญมีความสำเร็จในการดำเนินชีวิตในทางธรรมเราก็มีความเจริญในธรรมมีความสำเร็จในธรรม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทางโลกหรือทางธรรมก็ล้วนแต่มีเส้นทางดำเนินอันเดียวกันทั้งนั้นไม่ได้แตกต่างกันละเพราะว่าทางโลกหรือทางธรรมก็เป็นของคู่เคียงกันไปคู่เคียงกันเหมือนกับจิตเหมือนกับจิตกับกายมันก็คู่เคียงกันเกี่ยวเนื่องถึงซึ่งกันและกันอยู่ตลอดไปมันแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลสมาธิปัญญาแล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ แล้วก็ ที่เมื่อวานก่อนก็ได้พูดไปถึงงานบุญของเราก็นี่วันนี้ท่านผู้การท่านผู้การจังหวัดอุดรธานีท่านก็ได้มาใส่บาตร มาถวายภัตตาหารร่วมกับพวกเราด้วย วันที่29 มีนาก็จะเป็นงานบุญของทางสถานีตำรวจภูธรอุดรธานีก็จะมีการทอดผ้าป่าเพื่อจะมาบูรณะมาปรับปรุงสถานีตำรวจอะไรต่ออะไรต่างๆของท่านเพราะฉะนั้นนี่ก็แจ้งข่าวสารไปให้คณะศรัทธาญาติโยมให้ประชาชนให้ชาวพุทธเราให้คณะศิษยานุศิษย์ของวัดป่าบ้านตาดขององค์หลวงตาทราบโดยทั่วถึงกัน เรามีโอกาสเราไม่ได้ขัดข้องเราไม่ได้ยุ่งยากเราพอสละเวลาที่จะไปร่วมบุญกันได้เราก็ไปร่วมบุญกันตั้งแต่ภาคเช้าก็จะเป็นนิมนต์ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ไปรับบาตรไปบิณฑบาตแล้วก็หลังจากนั้นก็ถวายพระทหารแล้วก็จะได้ถวายพระป่าเพื่อสมทบทุนในการบูรณะหรือปรับปรุงสถานีตำรวจต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศชาติของเราสังคมของพวกเราได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ไม่มีความกังวลในการดำรงชีวิตไม่มีความกังวลในความเป็นอยู่และก็เพราะเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คอยดูแลรักษาความสงบสุขให้เกิดขึ้นต่อบ้านเมืองต่อสังคมของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีโอกาสที่จะสนับสนุนส่งเสริมเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เขามีกำลังจิตกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่บำรุงดูแลความสงบสุขให้เกิดขึ้นต่อบ้านเมืองต่อประชาชนทั่วไปเราผู้เป็นประชาชนทั่วไปเราก็น่าจะสนับสนุนส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหลายเหล่านั้นให้เขามีความสะดวกมีความสบายในความเป็นอยู่หรือมีกำลังจิตกำลังใจที่จะ ปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปอันนี้เมื่อสังคมเราอยู่ร่วมกัน ด้วยความอบอุ่นอย่างนี้ก็เชื่อถือว่าสังคมของพวกเราจะมีความสามัคคีและก็มีความอบอุ่นมีความสุขตลอดไปอย่างแน่นอนก็ขอส่งข่าวสารอันนี้ไปให้ คณะศิษยานุศิษย์ คณะศรัทธาญาติโยมประชาชนโดยเฉพาะชาวอุดรธานีเราทราบด้วยกันทุกท่านทุกคนว่าวันที่ 29 มีนาเราจะไปพบกันที่สถานีตำรวจในภาคเช้าก็จะใส่บาตรกันที่นั่น เอาหน้ารับพรรับพรกันหน้าสงฆ์ญาติอนุโมทนาให้พรพาขจ้างใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรมติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทายปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภาลัง รัตนตยานุภาเวตา รัตนตยเตยสา โดยคารอยขพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปีวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังเส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวานสัตวสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะธรรมานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวตายสทาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อนเด้อ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ